สวัสดีครับแอดมินโจ้นะครับกับช่อง Gu Like Com นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำปลั๊กพ่วงอีกตัวหนึ่งนะฮะจากค่าย APC กันบ้างนะตัวนี้นี่เป็นตัวที่ผมอยากลองใช้มากๆแล้วก็ซื้อมาใช้ดูนะฮะว่ามันดีไหมแต่ยังไม่ได้ลองนะฮะวันนี้จะมาแกะกล่องให้ดูซื้อมาเนี่ยตัวนี้ คุณภาพเป็นอย่างไรนะครับวัสดุเป็นอย่างไรแล้วก็หน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับก้องแก๊งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะเห็นตัวนี้น่าสนใจก็เลยสั่งมาดูนะครับเป็นของ APC นะฮะปลั๊กพ่วงตัวกล่องของ Schneider เขาเนี่ยนะฮะก็จะมาเป็น ขาวเขียวนะฮะเป็นกล่องแข็งรุ่นประสิทธิภาพสูงนะรุ่นนี้ 1,836 จูลมีพอร์ต USB 2 พอร์ตนะครับมีช่องเสียบปลั๊ก6 outlet นะป้องกันไฟกระชากสายยาว 3 เมตรมีหน้าม่านนิรภัยนะครับรับประกันถึง 10 ปี นี่โหดมาก 10 ปีนะฮะด้านหลังเขาก็จะเป็นบอกนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนนี่ก็เป็น USB 2 พอร์ตนะครับจ่ายไฟได้ถึง 2.4 แอมป์เพียงพอสำหรับโทรศัพท์นะ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับรูปลั๊กฝั่งนี้มี 3 อีกฝั่งหนึ่งมี 3 ประกัน 10 ปีมาแกะกล่องดูด้านในกัน แกะมานะก็จะมี การใช้งานนะครับคู่มือการใช้งาน ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็จะบอกถึงไฟสถานะต่างๆนู่นนั่นนี่ด้วยนะครับมาดูที่ตัวจริงกันนะฮะตัวจริงนี่ USB นะครับชาร์จโทรศัพท์ได้2อันนะครับ 2.4 แม็ก ไฟแสดงสถานะก็มี3ดวงดวงแรกด้านบนสุดเลยเป็นกันไฟกระชากนะครับถ้า ไฟดวงนี้ติดนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กอุปกรณ์และเปิดเครื่องแล้วไฟสัญญาณป้องกันไฟกระชากสีเขียวจะสว่างขึ้นเพื่อแสดงว่าอุปกรณ์นั้นสามารถป้องกันไฟกระชากได้ก็คือไฟ standby นั่นแหละถ้าไฟตรงนี้ติดก็คือ ป้องกันไฟกระชากได้แต่ถ้าไฟไม่ติดเนี่ยนะ ถ้าไฟไม่สว่างหรือเสียบเครื่องหรือเปิดเครื่องแปลว่าเต้ารับนี้พังแล้วไม่สามารถป้องกันไฟกระชากได้นะ ต่อไปสัญญาณไฟ overload สัญญาณไฟ overload เนี่ยฮะดวงที่2ให้ถ้าไฟนี้ติดให้ถอดเครื่องให้ตรวจให้ถอดนะฮะปลั๊กที่เราเชื่อมไว้ก็แปลว่าเราเสียบไฟเกินและ overload แล้วให้ถอดอุปกรณ์บางตัวออกไฟตัวล่างสุดนะครับ ground OK เมื่ออุปกรณ์ป้องกันไฟกระชากเสียบปลั๊กอยู่นะฮะไฟ ground ก็จะติดนะฮะแปลว่าตอนนี้สัญญาณไฟสาย ground ของเราโอเคไม่มีปัญหาแล้วถ้าไฟ ground ดับไม่ติดอย่างนี้ก็แปลว่า มีปัญหานั่นแหละอาจจะโดนไฟดูดได้นะครับเพราะไม่มี ground ต่อไปนะฮะก็เป็นรูปลั๊ก ฝั่งนี้มี3รู ฝั่งนี้มี3รู เช่นกัน เขาก็จะระบุนะฮะว่า N Neutral L line G ground นะครับ มีให้ครบเลย มาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะมีรูในการจัดระเบียบสายนะครับ ว่าจะให้ สายไฟเนี่ยไปอยู่ซ้ายหรือขวานะ คุณก็ โยกได้ แล้วก็ลอดสายไปใต้นี้ ล็อกเอาไว้ ไม่ให้มันดิ้น มีรูเจาะผนังนะครับ 1 1 2 3 4 4 รูนะครับ ได้ทั้ง2แนว จะแนวเสียบด้านข้าง หรือแนวเสียบด้าน แนวตั้งก็ได้ นะได้หมดเลย ตัวนี้เป็นตัว reset ตัว reset circuit breaker นะครับ ถ้า overload ฝั่งนี้ไม่มีอะไร นะครับ หมดละ สายที่มายาว 3 เมตรนะครับ เป็นสายค่อนข้างใหญ่เลยไซส์นี้1 square mil นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ1 square mil สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,650 บาทนะ นี่ผมดูจากหน้าแอดไว้แล้วกันนะ วันนี้มาแอดไว้บ้าง 1,650 บาท นะครับ เพื่อนๆก็ไปตามกันได้นะฮะ หรือ ถ้าใครอยากได้ลิงก์นะครับที่เกียรติ search หานะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำบรรยายของคลิปนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ